พวกพี่ทำไมไม่ไปกัน กลัวน้ำลึกไม่เอา เย้ไม่เป็นนะ
มั่นใจนะว่าแผนเนี่ยพี่เชื่อนะว่าแผนเนี่ยรับรองถูกใจสาวชัวร์เฮ้ยแจ๊คไปลูกเร็วได้เวลาแล้วโดดจมน้ำตายโดดเลยจมน้ำจมน้ำ
นี่เลยจ้ะ
มึงโดดเลยดิโดดที่ช่วยด้วยเขาช่วยมึงเร็วเร็วเร็วเออช่วยด้วยเราช่วยด้วย
เหนื่อยไหม
ช่วยด้วย
ลงไปก่อนสิแล้วลงไปเลยลงไปก่อนเออ
ช่วยด้วย
คนจมน้ำ
ช่วยด้วย
คนจมน้ำ
ช่วยด้วย
คนจมน้ำ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยแฟนแจ๊จ๋า
ช่วยด้วย
คนจมน้ำ
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
คนจมน้ำครับ
ไปไปไป
แจ๊
ไป ไป
แจ๊แจ๊ จมน้ำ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 
ไป ไหวไหม
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกเป็นลมเป็นลมเมา เอาเลยเอาเลยเอา ค่อยๆนะแจ๊อย่าไปเลยแจ๊อย่าไปเลยนะแจ๊
โอ้โห
หายไหม ยังไม่หายยังไม่หายยังไม่หาย น้ำท่วมปอดอะแจ๊จะไปเลยปะแจ๊ ไอ้แจ๊ โอ้โห แจ๊ โอ้โห
ไปไป
แจ๊ โอ้โห ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไอ้นี่ยิ้มตะแก้มใสป่ะคุณเอ้ย แหมนึกถึงนางในฝันกระเทยคนนั้นเนื้อเขียวตูดดำๆได้เอาปากแลกปาก mouth to mouth ลิ้นต่อลิ้นพันกันวนกัน3 รอบเป็นเกลียวคลื่นแล้วก็ดึงกระชากออกมาไส้อ่อนทะลุวับเลย อ้าว ฝันหวานถึงฝันหวานถึงเมื่อเรามาเสแสร้งสร้างภาพทำอ้วกทำรังเกียจรู้ฝันหวานถึงเขาใช่ไหม
แผนมึงคนเดียวเลยพี่
แหมอันนะพี่ไม่รู้ได้ยังไงมันจะพลิกล็อกขนาดนั้นเอาเฮ้ย
พลิกล็อกไม่เท่าไหร่อะถ้าพลิกตัวไม่ทันเป็นเมียอีนั่นแน่เลย โอ้โหจอมยุทธถล่มถ้ำเหลืองแบบก็ไม่รู้ตัวดำเป็นควาย
จอมยุทธขมิ้นขาวไอ้น้องคิดมากมายเว้ยคนเรามีพลาดได้10 นิ้วยังรู้พลาดเอาง่ายดีกว่าไอ้แจ๊ด อยากเจอผู้หญิงอะไรอีกไหม
ผมนั่งคิดถึงเขาอยู่พี่
เฮ้ย
สุดยอดเลยอ่ะ
เหรอ
โดนมากเลยอ่ะ
อยากเจออีกไหม
โหพี่แล้วไปเจอเขาที่ไหนไม่ได้เจอกันง่ายๆนะแล้วโอกาสแต่ครั้งเดียวเนี่ยพี่ทำพลาดหมดเลยอ่ะ
อยากเจอไหมล่ะ พูดมา
อยากเจอ
หอมแก้มเดี๋ยวบอกให้